จ้าพี่น้อง มาเด้อ ซอยงาน อัน พ่อเฒ่าสร้างกบ ฌาปนกิจศพมื้อนี้อยู่บ้านสร้างกบเด้อจ้า พ่อเฒ่าสร้างกบเพิ่นเสียชีวิต ผู้ใดสิมาฟังสวดอภิธรรมนำเพิ่นก็มามื้อแลง
ฟักบักฮุงเนาะจ้ะนี่ฟักบักฮุง
ฟักบักฮุงค่ะฟักบักฮุ
มาแรงตำบักฮุงแซ
ง เม่นูมื้อแลงคือ
บๆเผ็ด
ซุปบักเขียตำบักฮุง
ๆทอดหมูทอดไก่พุ่นไปทางแม่ครัว
ทอดไก่จ้า จ้า มาเด้อผู้ใดสิมาฟังสวดอภิธรรม พ่อเฒ่าสร้างกบช่างกบบ้านศรีเชียงใหม่ มาสวดอภิธรรมนำกันมื้อแลงจ้า อันนี้ทอดหยังปลาไหล
ทอดปลานิลค่ะ
ทอดปลานิลเหรอคะ
ค่ะ ทอดปลานิล
ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อผู้ใดสะดวกก็มาฟังสวดอภิธรรม
ทอดปลานิลทอดไก่
นำกัน พ่อเฒ่าสร้างกบเพิ่นเสียชีวิต บ้านศรีเชียงใหม่ตำบลนาดีอำเภอเมืองผู้ใดฮู้จักสร้างกบก็มาเด้อจ้าเด้อพ่อเฒ่าเพิ่นเสียชีวิตเมื่อวานนี้ เพิ่นก็เลย เนี่ยแม่ออกโอ้แม่ครัวเพิ่นมาซอยกันดีดีพี่น้อง แม่ครัวมีแต่คนสวยๆงามๆ
เนี่ยเอาล่างไปนี่
อันนี้ทอดปลาจ้านี่ทอดปลา อันนี้ผู้สาวเด้นี่ผู้สาว
อืม ล่างไปข้าวเจ้านี่แม่
อันนี้บ่แม่นผู้สาวค่ะอันนี้บ่แม่นผู้สาว <laughs> นี่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ย
มาสวดฟังอภิธรรมนำกันพ่อเฒ่าสร้างกบ เพิ่นเสียชีวิตเมื่อวานนี้ นี่ค่ะเพิ่นสิแกงเห็ดค่ะ เพิ่นสิแกงเห็ดมื้อแลง ผู้ใดฮู้จักสร้างกบก็มานำกันเด้อค่ะเด้อมาฟังสวดอภิธรรมนำกันนำเพิ่น พ่อเฒ่าสร้างกบเพิ่นได้เสียชีวิต ผู้ใดฮู้จักเพิ่นก็มานี่ค่ะมื้อแลงกะ ลวกผัก แกงเห็ดบ่แม่
จ้า
แกงเห็ด
แกงเห็ดผักหวาน
จ้าแกงเห็ดผักหวานแม่รอดว่า ผู้ใดฮู้จักสร้างกบก็มาเด้อค่ะเด้อบ่ได้ว่ากัน ฝากบอกกันไปนำแน่ บ่ได้เล่าก็ได้ แต่ได้ข่าวจากยายทุ่มก็มาโลด เพิ่นแกงเห็ดนี่ค่ะใส่ทั้งเห็ดขอนขาวใส่ทั้งเห็ดเฟี้ยงค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังสิแกงเห็ดเดี๋ยวยายทุ่มสิหันหน้าไปทางพุ่นเนาะ มันจังค่อยสิเห็นเพิ่นชัดๆ เพิ่นกำลังสิเฮ็ด
ล่างล่างแม่ล่างเลย
นี่จ้า เพิ่นกำลังแกงเห็ด หม้อบักใหญ่หนึ่ง ยายทุมก็บอกข่าวไปอันในทางอันนี่ละผู้ใดได้ข่าวก็มา งานศพสร้างกบเพิ่นบางเที่ยเพิ่นกะ ตกบกของหยังกะยะสีว่าเพิ่นเด้อได้ข่าวก็มาโลดมื้อวันเสาร์เพิ่นสิไปป่า วันเสาร์เพิ่นสิไปป่าจ้า พ่อเฒ่าสร้างกบบ้านศรีเชียงใหม่ตำบลนาดีอำเภอเมืองเฮานี่ล่ะ บอกข่าวบอกข่าวกัน อันนี้กะกุกค่ะ นี่โอ้เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังจ้า
ตำแจวจ้าตำแจว
อันนี้มือแจวเด้อค่ะมือแจว ถ้าบ่มีเพิ่นนี่บ่แล้วเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะมาเด้อ
ตำแจวจ้า
มื้อแลงมาฟังสวดอภิธรรมนำกัน อยู่บ้านโคกศรีเชียงใหม่ตำบลนาดีอำเภอเมืองเฮานี่ค่ะ แม่ครัวบ้านข่อยมีแต่ผู้งามๆพี่น้อง งามหมดทุกคน
งามเหมิดเด้อฟังแต่ว่างามเหมิด
งามหมดงามหมดทุกคน
<laughs> งามเหมิด
ฝากไปบอกพี่ฝากไปบอกน้องหมู่นั่นล่ะ ผู้ใดบ่ฮู้จักก็ได้ยินข่าวจากยายทุมก็มาเด้อฟังสวดอภิธรรมนำกันอาจจะบ่ได้ไปฮอดไปหาสุผู้สุคน ขาดตกบกพร่องหยังกะยะสิได้ว่ากันเด้อบางเทื่อสร้างกบเพิ่นก็ไปบ่ฮอด ผู้ใดได้ยินข่าวก็มาเด้อค่ะเด้อเมื่อวันเสาร์เพิ่นสิไปป่า นี่ค่ะ เพิ่นตั้งโต๊ะไว้แล้วค่ะเพิ่นตั้งโต๊ะไว้แล้ว ตั้งโต๊ะไว้แล้ว
แล้วก่อนหมู่
นี่ตำแจว
กลับบ้านได้
อันนั้นกะแจงเห็ดป้าดพี่น้อง
ผู้ขาคือสิคิ้วห่วยว่าป่าบ่ทันละเครื่องหม้อ
<laughs> ผู้สาวก็มูเนาะก็ต้องละ
เอาเงี้ยเรื่องหมอแล้วเนาะ ผู้ขานี่ย่านคิ้วห่วยอยู่
ผู้สาว
ป่าบ่ทันละเครื่องหม้ออยู่
ก็มูกะสิซ่าก็มูล่ะ
ขนาด ไฟฮ้อนก็มูได้นี่ ปิดจ็อบก่อนสันนาได้เชี่ยยิ่งงวดใส่งวดขวาเอามันก็ปิดไปแต่มันไม่ได้บอกกดไป
ผู้สาวก็มูก็ต้องซ่าก็มู
เอาไปนี่มันเปื่อยเลยได้ล่ะ
นี่ค่ะเพิ่นมีเมนูทอดปลานำ ยายทุ่ม
เอาแบบโคตรเอาแบบโคตร
ฝากบอกบุญนำ อันผู้ใดได้ข่าวจากยายทุ่มนี่ก็มาโลดเด้อหาลังเทียเพิ่นก็บ่ได้เพิ่นคิดบ่ออกค่ะอันนี้ต้มปลานิ่นพี่น้อง นี่ต้มปลานิ่นปลาไหลเพิ่นต้มปลานิ่นเฮ็ดหยัง
ทำน้ำป่น
ทำน้ำป่นจ้าเพิ่นสิเฮ็ดน้ำป่นพี่น้อง กุกบ้านโคกสีเชียงใหม่
ซุปมะเขือ
อันนี้แต่ผู้งามๆพี่น้องบ้านยายทุ่มนี่ล่ะเนี่ย
ซุปมะเขือ
ผู้ใด อันยายอันสร้างกบเพิ่นไปบ่ฮอดบ่ถึงกับพากันมาเด้อค่ะเด้อ อันสร้างกบบางเทื่อเพิ่นก็สิลืมไปแน่ก็อย่าสิว่าให้กัน เพราะว่าเพิ่นก็ไปบ่ฮอดบ่ถึงได้ข่าวจากยายทุ่มกับมาโลด ยายทุ่มบอกบุญมื้อวันเสาร์เพิ่นสิไปป่าจ้า คุณน่ะหมู่เจ้าเบิ่งแต่ครัวบ้านข่อยมีแต่ผู้งามเฮ็ดหยังจ้า
หัวบักพี่จ้า
หัวบักพริกจ้า บักพริกหวานหวาน
โอ้มันออกมาน้ำเหี่ยงมัน
อีหยังล่ะ เพิ่นเห็นหนูบ่
บ่เพิ่นเรียนมานั้นนั่นแม่เพิ่น
จ้ายายทุ่มก็บอกบุญมื้อนี้กับมื้อที่สองมื้อฟังสวดอภิธรรมมื้อที่สองจ้า มื้อกับมื้อที่สาม
อีอันนี้มึงอยังตีมีดหัวมัวมึงห้ามตีมีดหัวมัวนะ
มื้อวันเสาร์เพิ่นก็อัน
ถ้ามึงตีมีดมาหัวมัวนี่
ไปป่า ยายทุ่มก็บอกบุญนำไผหูข่าวก็มา
อันนี้ตักไว้ให้พี่เพื่อละ
นี่ค่ะอันนี้เพิ่นกำลังอัน สิซุปบักเขือเพิ่นฟักบักเขือจ้า อันนี้กับปลาเพิ่นเอาออกแล้วค่ะ ป่นปลาอันนี้ก็ตำบักฮ
ยายเพนก็ไม่ได้นอนนะทีนี้เอาไปโรงพยาบาลเพราะว่ามัน
ุง นี่ค่ะ
ไปโน่นไปโน่นไปโน่นลงโน่นไปโน่นไปบ้านงานโน่น
จ้าจ้าจ้า ค่ะไปบ้านงานก่อนเด้อ
ไม่ ขาด ขาบุญเป็นผู้เจ้าศิลา
จ้า เดี๋ยวยายทุ่มสิบอกบุญเด้อมื้อนี้ผู้ใดฮู้จักกับสร้างกบกับพากันมา ฟังสวดอภิธรรมน้ำสร้างกบ สร้างเฮ็ดรถเฮ็ดสี บ้านสีเชียงใหม่ก็มีผู้เดียวล่ะพ่อเฒ่าเพิ่นเสียชีวิตยายทุ่มก็สิบอกบุญมาพี่น้องก็มาฟังสวดอภิธรรมนำเล่า ผู้ใดฮู้จักเล่าก็พากันมา ยายทุ่มก็สิบอกบุญไปนำทาง ยายทุ่มนี่ล่ะ <laughs> ผู้ใดน้อนั่งหันหลังเสียไล่ๆนี่น้อ จะกินแต่กาแฟอะไรเด้อสินอนบ่หลับ
ยายเย้าจ้า จ้า โอ้ยายเย้ายายปวดหัวก็เลยกินกาแฟ
<laughs> ยายทุ่มก็มาบอกบุญผู้ใดหูจักเพิ่นก็มาสร้างกบน่ะ เราอยู่บ้านโคกศรีเชียงใหม่ตำบลนาดีอำเภอเมือง ยายทุ่มบอกบุญฝากไปน้ำนี่ล่ะ ผู้ใดหูจักเพิ่นก็มาฟังสวดอภิธรรมน้ำเพิ่นมื้อวันอาทิตย์มื้อวันเสาร์นี่เพิ่นสิ ไปป่าเด้อจ้าเด้อ มื้อวันเสาร์เพิ่นสิไปป่า ผู้ใดหูข่าวก็มา ไปส่งพ่อใหญ่ มื้อสุดท้ายของเล่าแล้วก็พากันมาไปส่งเล่าพ่อเฒ่าสร้างกบนี่ละ
เดี๋ยวไม่กี่โต๊ะ
ยายทุ่มก็ขอบคุณหลายๆฝากไปนำ อัน วิดีโอเฮานี่ล่ะ นี่ค่ะผู้ใดหูจักเล่าก็มา ยายทุ่มก็ฝากไป บอกข่าวกันค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ